งานเข้าใหม่ดาวิกาถูกโยงนางเอกเนเน่อดีตผู้จัดการจ่อตามตบทวงเงินทุกอีเวนต์ค่ะ เรียกได้ว่าทำเอาโซเชียลหาต้นตอ
ความจริงกันรัวๆหลังเจ้าเพจจับโป๊ดาราออกมาโพสต์ว่าถ้านางเอกดังจอมเนเน่ออกอีเวนต์ไหนนะจะคอยไปตบเอ่ยไปทวงเงินทุกอีเวนต์เหตุทนมานานหลายปีแล้วจนไดโนเสาร์จะกลับมาเกิดอีกรอบ เจอกันอีเวนต์หน้าค่ะแตงอีเพื่อนที่เอามาเล่าต่อตัวดีนะ สรุปใครวะงงๆงานนี้ต้องบอกเลยว่างานเข้าจริงๆเลยค่ะหลังจากใหม่ดาวิกาก็ตกเป็นหนึ่งในนางเอกที่ถูกจับโป๊ะล่าสุดเจ้าตัวเปิดใจสัมภาษณ์เห็นข่าวแล้วแต่ก็ไม่ตกใจที่คนโยงมาที่เราเอาเป็นว่าถ้าถามเราทุกครั้งตอบเหมือนเดิมทุกครั้ง10 ปีผ่านมานานมากเราจบไปนานมากแล้วไม่มีอะไรจะพูดถึงเลยใหม่รู้สึกอยากขอบคุณทุกคนเลยที่เคยอยู่ในชีวิตไม่ว่าจะอยู่หรือไม่อยู่ส่วนตัวจะต้องระวังมากขึ้นไหมก็ no comment ค่ะอย่างไรก็ขอบคุณแฟนๆที่ห่วงแต่เราไม่รู้ว่าสิ่งนี้มาจากไหนมันจริงหรือเปล่าใครเป็นคนพูดเราก็ไม่ทราบขออยู่กับปัจจุบันดีกว่าก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องแล้วค่ะที่เธอเปิดเผยนั่นเองแหละค่ะ